ถ้าหมดเชื้อก็ปรินิพพาน คฤหบดี รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงทั้งหลายที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะทั้งหลายที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ และภิกขุก็ไม่เป็นผู้เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น วิญญาณของภิกขุนั้นก็ไม่อาศัยซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น ไม่มีสิ่งนั้นๆเป็นอุปทาน คฤหบดี ภิกขุผู้หมดอุปทานย่อมปรินิพพาน คฤหบดี นี่แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ ย่อมจักปรินิพพานในปัจจุบันนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว ไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน เพราะความหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะความดับเย็นแล้ว ที่ตา ที่หู ที่จมูก ที่ลิ้น ที่กาย ที่ใจ ก็เป็นการสมควรที่จะกล่าวว่า ภิกขุเป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมนี้นั่นแล